สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ BRF และนี่คือ Until Dawn ตอนที่ เจ็ด แล้ว ว้าว yeah สี่ชั่วโมงก่อนเช้านะครับ แซม แซม อ้าว ไม่อยู่นี่เอง ยังไม่ตายเหรอ ตื่น
Mike, is that you?
ไม่ นั่นเธอเหรอ เฮ้ย เงียบๆอะไรเนี่ย
What?
ตีสามละ เฮ้ย มานี่ มานี่ จะไปยังไงเราโดนมัด อ๋อ มันเลื่อนได้ โอเคครับ เลื่อนอนาล็อกขวา ไถไป อ้าว ไถไปอีก ระวังผ้าขนหนูหลุดนะ <laughs> เดี๋ยวแม่งจะติดเลนอ้าวไถไป ว้าว อ๋อ ลนไฟแช็กให้ แก้มัด โอเค
Go, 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 go.
อุ้ย ร้อนร้อนอ่ะ หยิบมา เราก็ต้อง ยังไงวะเนี่ย ลนของเราเหรออ้าว จุด แล้ว แล้วไง แล้วกด อาร์ สอง ป่ะ ดึง อ๋อ อ๋อ ลนต่อ ลนให้อ่อน เรียบร้อย อิสระ
Damn, those things were tight.
โอ้ย แม่งเราสั่นแน่นเลย คุยกันหน่อย
Oh my, thank God you found me.
พระเจ้าช่วยขอบคุณที่เจอฉัน โอเค โอเค
You're okay?
เธอเป็นอะไรไหม เจสสิก้าอยู่ไหน เธอมาที่นี่ได้ไง เอ้ย เป็นห่วงก่อนดีกว่า
Where,
อย่าเพิ่งถามอะไรมาก
where's Jessica?
เจสสิก้า ล่ะ
She's, she's not with you.
ไม่ได้มาด้วยเหรอ เศร้าดิถามงี้
Jessica's dead.
เจสสิก้าตายแล้ว อะไรนะ
He killed her, Sam.
มันฆ่าเธอแซม
There's some maniac on the mountain who's trying to kill us, all of us, and I swear to God, when everyone is safe and accounted for, I'm gonna hunt that fucker down and rip his
มัน มีฆาตกรโรคจิต อยู่บนภูเขา นี้พยายามจะฆ่า เราทุกคนและกูสาบานเลยว่าถ้าเพื่อนๆทุกคนปลอดภัยแล้ว กู จะตามฆ่าแม่งแล้วเอาลูกอัณฑะมากระทืบเล่นแล้วยัดปากมัน
Wow.
โอ้โหดจัง
Listen,
ฟังนะ
this guy who you're talking about,
ฆาตกรที่เธอพูดถึง
he attacked me.
มันโจมตีฉัน ว่ะ
He showed me these videos too.
มันเอาวิดีโอมาให้ฉัน ดู
And one of them showed Josh being killed.
และหนึ่งในวิดีโอนั้นมีฉากจอร์จโดนฆ่า
Ripped apart by this huge fucking saw blade.
โดนหั่นเป็นสองท่อน ด้วยใบเลื่อยใหญ่ๆอย่างกับฟุตนินจา พระเจ้าช่วยกล้วยตาก
Going on around here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะ ต่างคนต่างงงนะครับ
There's a door here.
เฮ้ย ประตูอยู่ตรงนี้
It won't open. Can you unlock it from your side?
มันเปิดไม่ได้ ช่วยมาเปิดให้หน่อยได้ไหม จากฝั่งเธอ อืม จัดให้เขาไป เดินสำรวจ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า นี่มันคุก ไม่มีอะไรเนี่ย หยิบเลย มีกระเป๋าเป้มาให้ด้วย พร้อมไฟฉาย อืม ทำไมฆาตกรมันใจดีอย่างนี้ ให้เป้ด้วย นุ่งผ้าเช็ดตัวสะพายเป้ แปลกดีวะ <laughs> เป็นชุดที่เท่มากครับ อ้าว บังคับได้ละ ประตูนี้ปะวะ ไม่น่าใช่ มันอยู่ฝั่งเดียวกับเราเนี่ย แต่ลองดูก่อน มึงว่ามา โอเค ล็อกก็ดีแล้ว กูกลัวจำสแกร์ เอาไป นี่แหละ มันมีไม้ขวางอยู่ไง เอาออกซะ แค่นี้ก็เปิดได้ละ ไปช่วยไม้กันดีกว่า หวัดดี มาแล้ว เฮ้
Jeez, you look like hell.
ไปฟัดกับหมามาหรือไง สภาพเละ มาก
Nice to see you too.
โอ้ ดีใจที่ได้เจอ ทักกันอย่างนี้เลย <laughs> เสื้อใครก็ไม่รู้ ขโมยมา เอาแซมทำอะไรเนี่ย
What are you doing?
ทำอะไรเหรอ
Well, actually, the towel didn't turn out to be the best outfit for fighting off killer maniacs, you know?
นุ่ง ผ้าเช็ดตัวมันไม่ใช่ชุดที่เท่ สำหรับการต่อสู้ฆาตกรโรคจิต รู้ไหม
Do you mind, Mike?
เอ้ย ขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
Oh,
อ๋อ โอ้โอ้โอ้ลืมลืมไอ้นี่เนียน
uh,
ไอ้สัตว์นี่
right. My bad.
<laughs> จะดู เฮ้ย มีฉากเปลี่ยน กด กดอะไรหันไปมอง <laughs> ไม่ได้นะครับ โห มึงแต่งตัวเร็วจัง อดดูของดีเลย ไอ้ไม้อยากหันไปดูโอเค
Okay.
เสร็จแล้ว
Let's put this thing to bed.
เก็บของแป๊บ
I'm into that.
โอ้ สาธุ
What was that?
<laughs> อะไรน่ะ
Is that
เสียงอะไรวะ
crying?
ใครร้องไห้วะ อ๋อ ต้องช่วยกันพังสองคน อ้าว เรียบร้อยครับ ศพคริส เอาเฮ้ย คริส ขยับได้ไง
No! No, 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 no!
ไม่
Get away!
ไม่ ออกไป เฮ้ย คริสยังไม่ตายเว้ย อ้าว ล่อซะลูก เอ้า ไม่ไม่ตายวะ
Oh, Chris.
โอ้ คริส
Oh, Chris, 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 Chris.
คริสคริสคริส
What the fuck?
เหี้ยอะไรวะ ไม่ยิงไม่ตาย
You've heard of blanks before.
มึงไม่รู้จักกระสุนแบงค์หรือ ไง
I mean, really?
เฮ้ย ถึงว่าแล้วแม่งไม่ตายกระสุนแบงค์นี่เอง ไอ้จอร์จไอ้เหี้ย มึงตายแล้วไม่ใช่เหรอ อ้าว หักมุมสิครับอย่างนี้ โห แม่งตัด ไอ้เหี้ยเฮ้ย กูอยากรู้แล้วก็ อื้อหือ จริงเลย โอ้ พระเจ้า
Oh my God, Matt!
ห้อยตรงเตง
God!
เฮ้ย แมท
Oh, Jesus!
จะไปเอาแมทมาจากไหนแล้วตอนนี้
Shit!
เหี้ย
Oh, shit!
ไอ้เหี้ยจอร์จเป็นฆาตกรเหรอวะ เออ แต่ตอนนี้โฟกัสที่เอมิลี่ก่อน อย่าให้เอมิลี่ตายนะเว้ย
Damn it!
แม่งเอ้ย ไม่ได้หรอก ทำไงเนี่ย อ่ะแกว่งตัว แกว่ง แกว่งแล้วจะทำให้เชือกหลุดยังไงวะ อ่ะ แกว่งไปก่อน ตั้งสติได้ดีมาก เอมิลี่ จะได้ไม่ตาย กลายเป็นผีห้อยหัว เฮ้ย เอ็ก ว้าว ขาดพอดี อื้อหือ โชคดีนะเนี่ย คนยังไม่ถึงคราวตายนะครับ โอเค ค่อยๆไต่ไป เอมิลี่ ดีมาก
Shit!
เชียร์แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ลบ ลบ โอ้ ดีนะ ไม่ต้องกด ลบให้เอง อ้าว หล่นอีก อ๋อ มีพื้นมารองรับ โอ้โห นรกชัดๆ สำหรับผู้หญิงตัวคนเดียว ถล่มด้วย เอาไงละมึง เออ หนีดิ มึงมาพระเจ้าช่วยอยู่ได้ พระเจ้าไม่ช่วยมึงหรอก มึงก็ต้องช่วยตัวเอง เร็ว เอาโดนหินทับขา โอ้ย ซวยซ้ำซวยซ้อน ซวยซ้อนเงื่อน อือหือ ถอยช้ากว่านี้นิดเดียวมึง เละ <laughs> เฮ้ย โอเค ยังเดินได้ แมทไปไหนแล้วไม่รู้ แมทกระโดดหนีไปนะครับ แล้วก็หายไม่ได้ข่าวคราวอีกเลย
Oh, God.
อะไรเนี่ย
Here goes six hundred bucks.
โอ้โห กูยอมเสียสละหกร้อยบาท
Better be worth it. I look great in that top.
หวังว่าจะใช้ได้นะ อ๋อ ฉีกเสื้อมาทำคบเพลิง จุ่มน้ำมัน แล้วก็
All right.
จุดไฟ เอ อเขาท่า
Now we're talking.
เอาละเว้ย แสงสว่าง นี่แหละ เวลาตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้สติคือเรื่องสำคัญนะครับ ดีมาก เอมิลี่ อย่าเพิ่งหลุด เฮ้ย เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ตกลงมาที่ใต้หิมะ มาเจอเหมืองเหรอ ฮัลโหล เป็นอุโมงค์ใต้ดิน มีสิ่งปลูกสร้างแสดงว่ามีคนเคยมาชัวร์ๆครับ นี่อะไรเนี่ย อืม รถราง บนกำแพงแปะอยู่ว่ามีลิฟต์ โอเค ไปตามลูกศร อาจจะเจอของดี มืดมากเลย เงียบเหงาสุดๆ ถึงว่าทำไมไอ้หมอมันถามว่าคุณกลัวการอยู่คนเดียวหรือเปล่า อย่างนี้นี่เอง ไปตามทางเรื่อยๆ เจอละ ประตูเปิดได้ไหมเนี่ย ลอง ไม่ลองเดี๋ยวไม่รู้ โอ้โห ลามโซ่ เชียร์แล้ว แล้วจะเปิดยังไงเนี่ย อ่ะ เดินไปตามทางก่อน ทางนี้ไปได้ กูต้องออกไป อ่ะ รถราง ข้างหน้ามีอะไรด้วยน่ะ อ่ะ รถรางกดได้ โอเค ลองกดดู จับ ดึง ไง อ๋อ ปลดเบรก แล้วก็ไหลไป กระแทกประตู อ๋อ โอเคครับผม เออ ดีดีดี จัดว่าแจ่ม ไม่ต้องหากุญแจให้เสียเวลา นี่ไงลิฟต์ อ่า เอาคบเพลิงจี้ อ่า ให้มีแสงสว่างนะครับ แล้วก็ใช้ลิฟต์เลย จับ ดึง อืม เอาเหี้ย เจ๊งอีก
Okay.
ขอบคุณมาก
How do I get this thing on?
กูจะเปิดยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ มีคันโยกอยู่ข้างบน แสดงว่าต้องเดินขึ้นไป ให้พลังงานกับมันก่อน ดูจากสภาพแล้วที่นี่คงเพิ่งถล่มมาไม่นาน คงจะเป็นเหมืองที่ถล่มตามในข่าวที่เราอ่านนะครับ ไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้แล้วกัน เออเฮ้ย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 ไฟ เหี้ยอะไรอีกวะ ใครมาปิ้งบาร์บีคิว มีบันได มีบันไดก็ขึ้นบันไดสิ เอาละ ปีน ให้สุด อย่าเพิ่งมานะเว้ยตัวอะไรตอนนี้ อ่า ถึงละ วางคบเพลิง ให้วางงั้นไม่ไหม้แย่หรอวะนะ เอาเหี้ยบันไดพังอีก โอ้ย น่าสงสารว่ะ ไอ้ฟักเอ้ย ทำไมดวงมึงซวยอย่างนี้เนี่ย แม่ง พระเจ้าไม่เข้าข้างเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือ เธอยังมีชีวิตอยู่นะเอมิลี่ ต้องใช้ให้คุ้มค่า อ่า ยังเหลือสมาร์ทโฟน โอเค สไลด์ ว้าวกะโหลก ไอ้สัตว์ ตกใจ ไม่ ไม่ โอ้โห จิตหลุดครับ ผู้หญิง ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน กะโหลกมนุษย์ เต็มเต็ม พระเจ้าช่วย ขยะแขยง เอานะ ทำใจแข็งไว้ เราเดินไป มีกระดูกมนุษย์เยอะแยะ แสดงว่ามีคนมาตายที่นี่ และไม่ใช่แค่คนเดียว มากกว่าหนึ่งแน่นอน
Matt.
แมท แมทไหมไม่รู้ รู้แค่ว่าต้องพังแล้วล่ะ ถล่มเข้าไป เอาตามทาง อะไร แสงสว่าง บันไดหัก ไม่ใช่อันเมื่อกี้ เพราะมันคนละทางกัน บันไดสำหรับทำอะไรล่ะ เอ้ย ตรงนี้ก็มี
Weird.
แปลกจัง อะไรวะเนี่ ย
Really weird.
หน้ากากกันแก๊สเหรอ แปลกแปลก อืม ป้องกันสารเคมีสารพิษในเหมืองอะไรอย่างงี้ เอ้ย โหเสียงอะไรวะ ปีนเลย ลิฟต์ เตรียมกด สี่เหลี่ยม โอ้ย เกือบไม่ทัน ได้อยู่ ได้อยู่ สามเหลี่ยม เย้ พร้อมทุกสถานการณ์ มึงว่ามา จำเลย อ๋อ นี่ไงบันไดมันหัก กระโดดงับบันได เอ็ก เย้ ได้แล้วเว้ย สี่เหลี่ยม ฮ่าฮ่า หักอีกไหมเนี่ย ไม่ต้องแล้วนะ ไป อย่าหัก อย่าหักครับ ไม่ดีครับ มันไม่ work เลยจริงๆ ถึงที่ โอเค จัดว่าแจ่ม หาทางออกกันต่อ จุดประสงค์เราตอนนี้คือ ลิฟต์ ลิฟต์ตัวนั้น มันอาจจะเป็นบัตรผ่านทางออกของเรา ทางเดียวก็ได้ เฮ้ย ยังมีเสียง มันเป็นเสียงสัตว์ป่าแน่ๆว่ะ แต่มาอยู่อะไรในถ้ำวะ ค้างคาวเหรอ แมท แมทพ่อมึงร้องอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่หรอก <laughs> มีเสียงเข้ามาเรื่อยๆ ฟังเอาไว้เผื่อมีเสียงฝีเท้าจะได้หนี เสียงอยู่ไกลๆ หึ อะไร
Come on, for
ไอ้เวรนี่ใครโทรมาวะ
fuck's sake.
อ้าวแบตหมด ระยำมาแล้ว
Son of a bitch.
โคตรจะสวย อืม ดวงจู่จริงๆ เอมิลี่ เฮ้ย ไฟอีกแล้ว นั่นไง มีแสงสว่าง ถุย เชี่ย ใครมาพ่นไฟเล่นแถวนี้ อืม เดินไป คบเพลิงอยู่นี่ กลับมาที่เดิมแล้ว อ๋อ พื้นมันไม่ไหม้ เพราะว่าพื้นเป็นโลหะ หรือพื้นหินวะ เออ ช่างแม่งเหอะ เอาเป็นว่ามันไม่ติดไฟแล้วกัน โอเค ทีนี้ก็หาคันโยก คันโยกอยู่ไหน อยู่ตรงหน้าเลย โอเค ดีมาก ยกขึ้นครับผม เรียบร้อย
Oh my god, finally something works.
ไฟฟ้ามาแล้ว ในที่สุดก็ใช้ได้ <laughs> โอเค ลงไป ขึ้นลิฟต์ ทางนี้ปะวะ ตอนนั้นมีบันไดน่าจะใช่ อ่า ถูกต้องนะครับ เดินลงไปที่ลิฟต์ เรื่อยๆ ทำไมมันไกลจังวะ อืม ยังมีห้องตรงนี้อีก ขอให้มันบรรจบกัน แสง แสงอะไร ดูหน่อย อะไรกลมๆ เราเอื้อมเข้าไปไม่ได้นะครับ ติดลูกกรง ปล่อยไว้งั้นแหละ เดินมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่งชอบเอาเสียงมากดดันคนเล่น แมท แมทบ้านพ่อมึงร้องอย่างนั้นเหรอ กูบอกกี่ทีแล้ว ไอ้เหี้ย มันไม่ใช่เสียงคน <laughs> ตั้งสติหน่อย เอมิลี่ นี่ใช่ไหมทางออก แล้วมึงให้กูสับคันโยกลิฟต์เพื่อ เย้ ถึงแล้วโว้ย อ่า ชันเกินไป มีน้ำแข็งอีก ไปไม่ได้ ได้แต่มอง ก็ยังต้องไปหาลิฟต์อยู่ดีนะครับ เอ๊ะ อะไรแวบๆ อ่ะ ที่พื้นดูหน่อย อ่ะ แว่นตา
Hannah.
ของฮันน่าปะเนี่ย เป็นไปได้นะ เก็บไปก่อน แล้วก็มีอีกแสงหนึ่ง นี่ปะ แล้วไง อ่ะ ต้องเลื่อนไม้ออกก่อน อ่ะ เลื่อน ลงวันที่
That's exactly a year ago.
นั่นมันปีที่แล้วนี่ เป๊ะๆเลย หมายความว่าไงอ่ะ หรือมีการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แต่ออกไปไม่ได้ แฮนนากับเบธยังไม่ตายงั้นเหรอ อ้าว ดีเลย เฮ้ย แต่ตกมาขนาดนั้นกูว่าไม่น่ารอด รอดได้ไง อะไรแสงๆตรงนี้ขอดูหน่อย อยากรู้ ไม้กางเขน เบธ อ้าว พระเจ้าช่วยหลุมศพเบธเหรอเนี่ย อ๋อ เบธตายเหรอ หรือแค่ป้ายชื่อ อืม ใครมาทำเอาไว้ โอเค ไปต่อไม่ได้ละ หมด กลับทางเดิม คือดีงาม ตรงนั้นมีแสง ขอดูหน่อย พ่นไฟอีกแล้ว
Oh my god. <laughs> Oh shit.
แสดงว่าสัตว์ร้ายตนนี้พ่นไฟได้ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือเป็นฆาตกร เตรียมกดให้ดี เราจะปกป้องตัวละครทุกตัวให้ปลอดภัย เท่าที่สามารถ เพราะตอนนี้ก็นะ ตายไปแล้ว เจส ไอ้จอร์จยังอยู่ เหี้ย เป็นข่าวดีและข่าวร้ายในเวลาเดียวกัน หึ ตุ๊กตาเหรอ ดูหน่อย ใครมาวางตุ๊กตาแถวนี้ เฮ้ย หัวจริง ศพ เน่ามาก เบสปะวะ หัวเบสนี่วะ ไม่ ไม่นะเบส พระเจ้าช่วย เฮ้ย มันก็เวลาก็ผ่านไปปีหนึ่งแล้วมันยังไม่เป็นกะโหลกอีกเหรอ ทำไมสภาพมันยังมีเนื้อหนังเน่าๆอยู่ คงจะมีการถนอมเอาไว้ โดยใครบางคน ดูซิว่าจะเจอศพแฮนนาหรือเปล่า หาศพเบสไม่เจอ เจอแต่หัว มาถึงที่ห้องเดิมไหมเนี่ย ที่เดิม โอเคดีมาก งั้นกูใช้ลิฟต์ละ เฮ้อ ไปอ้อมสักไกล เอาดึง เรียบร้อย
Come on, let's go.
เร็วเข้าสิ อืม อะไรเนี่ย หยุดแค่นี้เองเหรอ
No.
เฮ้ย คนคนคน เฮ้ย ฆาตกรวะ อ๋อ มันมี flamethrower โอเค อย่าขยับ อย่าขยับ ปืนไฟนี่วะ
God, please don't come this way.
พระเจ้าช่วยอย่ามาทางนี้นะ ไอ้ฆาตกร เจอเต็มๆเลย เอมิลี่ตายแน่มึง เฮ้ย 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 วิ่ง มึงไม่เห็นแสงคบเพลิงจริงเหรอ โคตรโง่เลย กลับมานี่นะ หึ ฆาตกรวะเนี่ย วิ่งก่อน เฮ้ย สามเหลี่ยม อุ้ย อีกทีนึง เกือบไม่ทัน เอา เอาหยุดรอเฮียอะไร เอมิลี่ ยังไง อย่าคิดนาน เร็ว อ๋อ อ๋อ จุดไฟ จุดไฟ โอเค อ่า ขวางทางมันไว้ แม่งวิ่งฝ่ามาเลย หนีเร็วหนีเร็ว เดี๋ยวโดนย่างสด แม่งมีปืนไฟด้วย มันจะหลอนกว่านี้ถ้ามึงถือเลื่อยไฟฟ้ามาไล่กู หันกลับไปซ่อน ต้องซ่อนแล้ววะ ไม่ได้แล้ว เต็มตัวถือจอยให้นิ่ง ทำใจให้สงบ ค่อยๆค่อยๆเออแอบไว้ เนียนๆ มาละ มันมาแล้ว อย่าเห็นนะ ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย โอ้โห เต็มเต็มสวัสดีครับ เรียบร้อย เอมิลี่น่าจะไปอีกหนึ่ง อ่า ตัดมาทางจอร์จจอร์จ
Josh.
<laughs> ไอ้จอร์จ เอ้ย มึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Josh.
จอร์จ
Oh, oh, very good.
โอ้ โอ้ย ดีมากดีมาก
<laughs> Every one of you, you got my name.
ทุกตัวเลยสะใจ
<laughs>
ว่ะ
And after all you've been through, good.
มึงเจอ ของดีเขาให้แล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่า
Good, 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 good.
ดี ดีดี
I mean, how does that feel?
ทำดีมาก เป็นไง รู้สึกยังไง
Right? How does it feel? Do you enjoy feeling terrorized, humiliated?
รู้สึกยังไงมั่ง ที่โดนแกล้งอย่างนั้นน่ะ
I mean,
ฮ่าฮ่าฮ่าหลอนเลยสิ
panic? All those emotions that my sisters got to feel once one year ago?
ความรู้สึก ทั้งหมดที่น้องสาวกูต้องได้รับ ปีที่แล้ว
Only, only guess what?
แต่แย่ หน่อยนะที่ปีนี้ไม่ได้หัวเราะด้วยกัน
They didn't get to laugh it off. No! No, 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 no.
ไม่ เลย
They are gone.
ฮ่าฮ่า พอสองคนนั้นตายหาหมดแล้ว
I don't know if you noticed this, Josh, but none of us are laughing.
ไม่รู้มึงเห็นหรือเปล่านะ แต่เราทุกคนไม่มี
Oh, come, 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 come.
ใครขำเลย
Why the long faces?
เอาน่าใจเย็นๆตลกจะ
Come on.
ตายทำหน้า
You get the heart racing every now and then, right?
ดีๆหน่อย เหตุการณ์นี้มึงจะจำไปจนตาย เลยใช่ไหม
And race they did. I mean, every one of you just pitter-pat, pitter-pat.
พวกมึงทุก ตัว ดิ้นเอาตัวรอดกัน หน้า อย่างเหวอไอสัตว์กูขำ
I hope you appreciated my little phantasmagorical spectacle.
หวังว่าพวกมึงจะชอบวิญญาณปลอมที่สร้างด้วยพลาสมานะ
I mean, no detail too small, no opportunity missed.
ทำขึ้นมาไม่ยาก เลย และกูก็ไม่พลาดด้วย
It was such a delight to play the puppet master to, to all of your Pavlovian panic.
กูเป็นเจ้าแห่งการเชิดหุ่น ทำให้มึงหลอน จนเยี่ยวแท็บเล็ต
And all that gore,
ส่วนเรื่องไส้ไหลน่ะเหรอ
gore, there was gore galore, fake bodies.
มันคือศพปลอมเว้ยไอ้โง่
I mean, God, that shit was <laughs> expensive.
มุกนี้โคตร ลงทุน
And no retakes. Nope, nope, nope.
จัดฉากเดียวจบ
Only double takes.
ไม่สิ เทคสองครั้ง
Oh, you should have seen your faces.
มึงน่าจะได้เห็นหน้าตัวเอง นะ
Hook, line, and sinker for every little stinker.
ขนพองสยองเกล้า ยกให้พวกมึงทุก ตัว
Josh, why are you doing this?
จอชทำแบบนี้ทำไม
Don't even ask this
อย่าไปถามคำถาม กับคนแบบไอ้บ้านี่เลย
squirrely little runt. He's got no clue.
มันไร้สติแล้ว มัน
He's out of his fucking tree.
แล้วมันเฉลยตัวเองละ
He's definitely off his meds.
ยาแก้โรคประสาทของมึงคงหมดแล้วสินะ
Oh, come on, you guys.
เฮ้ยไม่เอานะเพื่อน
Revenge is the best <laughs> medicine.
การล้าง แค้น คือยาที่ดีที่สุด
Done.
พูดจบยัง
Mike, he's sick.
ไม่ไอ้เคียนี่มันป่วยวะ
What? Come on, you guys are all gonna thank me
อะไร กัน พวกมึงต้องขอบคุณกูนะ เว้ย
when you guys become
เพราะกำลังจะได้ดังใน
internet sensations.
YouTube แล้ว
What?
เดี๋ยวนะมึงว่าไง
Oh, you better believe this little puppy's going viral, ladies and germs.
เชื่อกูสิ เรื่องทั้งหมด นี้แม่งจะเป็นไวรัลติดปากคนทั้งโลก
I mean, we got
แบบว่าเรา มีห
unrequited love.
นังรัก น้ำเน่า
We got, we got blood.
เรามีเลือด
I don't think there's enough hard drives in China
ประเทศจีนปั๊มฮาร์ดดิสก์มาขายเพื่อ เก็บคลิปไม่ทันแน่ๆยอด
to, to count all the views we're gonna get, you guys.
What are you talking about, you asshat?
คนดูถล่มทลาย ตายหาแน่นอนมึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ปัญญานิ่ม
Jessica's fucking dead.
เจสสิก้าตายแล้วนะเว้ย
What?
อะไรวะ
Did you hear me?
ไม่ได้ยินที่กูพูดหรือไง
Jessica is dead.
เจสสิก้าตายแล้ว
You are gonna fucking pay, dick!
แล้วมึงต้องชดใช้ไอ้สารเลวโดนรับเลย เอ้าไอ้จอร์จไม่ได้ฆ่าเจสสิก้าแล้วใครทำอ่ะ
Ah!
ดูมันไม่รู้เรื่องนะ
Guys! Guys, come on.
เฮ้ยไม่เอานะเพื่อน
Seriously, this is crazy, you know?
เฮ้ยเอาจริงดิ มันบ้าไปแล้วนะอย่างเงี้ยหุบปาก
Shut up. Why'd you hit her, man?
ทำไมมึงต้องต่อยเธอด้วย
Huh? Why'd you have to fucking hit her?
ต่อยผู้หญิงทำเหี้ยอะไร
Ah! What are you talking about?
You punched Ashley, you piece of shit!
มึงพูดเรื่อง อะไรมึงต่อยหน้าแอชลีย์ไงไอ้เวน
Mm.
เออ
Oh.
ก็ใช่นะมันต่อย จริง
I got so mad.
ก็เธอเอากรรไกรแทงกู
You don't hit a girl.
ผู้ชายไม่ควรต่อยผู้หญิง
You, you just don't.
มันไม่ควรเว้ย
Dude.
Dude, Chris,
คริสเพื่อน
bro.
I'm not your bro.
อย่ามาเรียกกูว่าเพื่อน
Where are we going?
พวกมึงจะพากูไป ไหน
Where are you guys taking me?
มึงจะพาไปไหน เนี่ย
Lock you up, bro.
เอาไปขังไงเพื่อน
What?
อะไร
Can't do anything
มึงจะได้ทำอะไร
stupid before we call the police in the morning.
โง่ๆไม่ได้อีก ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงตอนเช้า
On.
เฮ้ยไม่เอานะ
I didn't do anything.
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
Are you serious, bro?
เฮ้ยพูดจริงเหรอวะ
Goddamn murderer is what you are.
มึงมันไอ้ฆาตกร
I didn't do it.
กูไม่ได้ฆ่า
Michael, please, just listen to me, man.
ไมเคิลฟังกู
I did not hurt Jessica.
กูไม่ได้ทำอะไรเจสสิก้าเลย สมน้ำหน้าหุบปาก สมน้ำหน้าแม่งเลยแล้วกัน
Are, are, are you insane?
มึงบ้าไปแล้วเหรอ
Like, like, like really?
แบบว่า
Do you not understand what you've done?
มึงไม่รู้ตัว จริงๆเหรอว่าทำอะไรลงไป
I'm a healer,
กูเป็นหมอนะเว้ย
man! I bring people together!
กูมีหน้าที่รักษาคน อ๋อ เป็นนักเรียนแพทย์นี่เอง
Not like you assholes.
อืม ไม่เหมือนพวกระยำอย่างมึง
That's enough.
พอได้ละ แม่งเอ้ย ที่มึงยังแกล้งน้องสาวกูได้เลยใช่ไหมถ้าเป็นจอร์จมันก็คงคิดอย่างนี้ จอร์จแม่งเลยเล่นคืนซะหนัก อือหือ
You only see what you want to see.
มึงเลือกที่จะมองแค่ในสิ่งที่มึงชอบ
You're Stop talking.
มึงมันตาบอด
You are ah!
หุบปากโอ้ยโอ้ย
Dude.
Ah!
โอ้ย
It's not my fault you suckers can't take a joke.
กูผิดตรง ไหน ที่พวกมึงไม่มีอารมณ์ขัน
Ugh.
โอ้ย โดน จอ
Oh, oh wait.
ฮะ
Did I hurt you?
อะไรนะ กูทำมึงเจ็บปะเนี่ ย
Did you just, you feel a little,
ฮะ
little bit of pain?
มึงรู้สึกเจ็บเหรอ
Right now, I am so, so
โอ้ ตอนนี้เหรอโอ้ยขอโทษว่ะ โอ้ย
Sorry! Stop it!
หยุดนะเว้ย
Jesus, dude.
Stop!
<laughs> เอาคืน
Michael,
ไมเคิล
I'm sorry, man.
กูขอโทษ
I can't tell you how sorry I am
กูไม่รู้จะ แสดงความเสียใจยังไง
that something happened to Jessica, but I swear,
เรื่องที่เจส สิก้าตาย แต่กูสาบานได้
I swear to you, I have no idea what happened to her.
สาบาน เลย ว่ากูไม่รู้เรื่องด้วย จริงๆ กูไม่เชื่อมึง มีบางอย่างแปลก กูไม่เชื่อโว้ย ไอ้เชี่ยมึงเชื่อไม่ได้แล้ว จอช
Josh, be honest.
ขอตรงๆเลยนะ
Do you really expect us to trust you
มึงคิดว่าพวกกูควรจะเชื่อสิ่งที่มึงพูดเห รอ
for a single goddamn second after all the shit you put us through?
หลังจาก ทั้งหมดที่มึงปั่นหัวกูมาขนาดนี้ เออ ใช่ จะให้เชื่อยังไง มันลำบากนะ
But can't we all just get along?
เยินโยนกันไปไม่ได้เหรอเพื่อนเอ๋ย
Ah!
โอ้ โดน
Damn
แม่งเอ้ย
it! Not dicking around.
นี่พวกกูซีเรียสนะเว้ย
All right.
เฮ้ย ไม่ถูกเลย
This is not
กูไม่ได้คิดเอาไว้ให้เป็นแบบนี้
how it's supposed to go
กูแค่จะหยอกเล่นเฉยๆ
down.
แม่งเกิดซีเรียสขึ้น มา
You're just a bunch of bullies.
พวกมึงแม่งลุมเลยว่ะ
You can't hang out a, a guy just to try like this, guys.
มึงไม่ควร คบกับคนอย่างไอ้เฮียนี่เป็นเพื่อน
Huh?
ฮะ
Not like,
แบบว่า
not like you got the guts to really do anything about it anyways.
มึงมัน ปอดแหก ใจไม่ถึงพอจะแก้ปัญหาหรอก
Ah!
โอ้ย พูดแทงใจดำ
Ah!
มึงนั่นแหละป๊อตหุบปากซะด่าให้สำนึกเลย
Oh, stuff it. You're the biggest coward there is.
โอ้ หุบปากเลย มึงนั่นแหละตัวปอดแหกที่สุด
Uh-huh.
อ๋อเหรอ
I did something.
กูได้ทำบางอย่างลงไป
I made you believe in the world I created.
กูทำให้มึง เชื่อ ในโลกสมมุติที่กูสร้างขึ้นมา
And I showed you parts of yourself you were too afraid to
และกูก็แสดงให้เห็นแก่นแท้ของตัวมึง ที่มึงไม่
You
visit.
กล้าแม้แต่จะ ยอมรับ
manipulated us. You tricked us.
มึงปั่นหัวกู มึงหลอกพวกกู
You hurt your friends, and you did it all while you hid in the shadows.
มึงทำร้ายเพื่อน ตัวเอง ในขณะที่มึงหลบอยู่ในเงามืด
You're a coward, Josh.
มึงนั่นแหละไอ้ปอด แหกมึงเป็นได้แค่นั้นไอ้จอร์จ
That's all you are.
โอ้โห <laughs> เพื่อนแม่งแตกกันละ เฮ้ยแต่ไอ้จอร์จบอกไม่ได้ฆ่า Jessica แล้วใครทำวะ
Ah! Okay, you tie me up now, okay.
โอเคมัด เลย
Stay still, man.
Right.
Right, right, right.
นิ่งๆนิ่งๆอ่ะก็ได้ก็ได้นิ่งก็ได้
Can't tie him up if you just wiggle around.
มัดกูไม่ได้ ถ้ากูดิ้นอย่างนี้ใช่ไหมเหรอ
Gosh, dude.
ไอ้เชี่ยกวนตีน
Leave me a little wiggle room, huh?
เออกูดิ้นแล้วกูดิ้นแล้วมัดไม่ ได้
What does it take to shut you up? Oh, not so tight,
ทำให้มึงหุบปากได้ไงเนี่ยเอ้ยอย่ามัดแน่นสิวะ
okay? Not so tight, I can't
อย่ามัดแน่นดิ
wiggle around.
กูดิ้นไม่ได้
Ties, that's where it's
เฮ้ย
In God's name is he talking about?
เฮ้ยมันพูดอะไรวะ
This is hard to watch.
แม่งไม่อยากจะดูเลยวะ
You ever see this kind of shit before?
Guaranteed to
เคยเห็นมันเป็นอย่างนี้ไหม
Oh, I've never, never seen him like
release three
ไม่เคยเห็นมันมีอาการอย่างนี้เลยวะเฮ้ยมันบ้าไปแล้วเนี่ยเสียสติ
this.
Everybody's stupid.
ทุกคนแม่งโคตรโง่
Stupid, stupid.
โง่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 
Chris and Ash.
คริสกับแอช
Chris is an ass.
คริสคือไอ้หน้าตูด
Ashley's a dum-dum.
แอชลีย์เป็นอีโง่ <laughs> ดูแม่ง ด่า
I'm sorry, what did you say?
เมื่อกี้มึงด่าใคร นะ
I said you're a dummy, dummy.
เมื่อกี้กูบอกว่ามึงมันโง่
<laughs>
What is wrong with you?
ไงเป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
Ashley, I'll get you out of this.
เอา flashback ฆ่า Josh
I won't let you die!
Oh, I never imagined in my wildest dreams that you like.
กูเองก็ รู้ดี ว่ามึงไม่ได้ชอบขี้หน้ากูสักเท่าไหร่
Stop.
หยุดได้ละ กูต้องตัดสินใจก็มึง ทำเนี่ย
You know what that sound is? It's the sound of never kissing Ashley, you pussy!
จุบจุบมึงรู้ไหมเสียงอะไร มันคือเสียงที่มึง ไม่มีวันได้จูบแอชลีย์หรอกไอ้ตุ๊ด
Stop!
Yeah, you know, you might as well let Ashley sleep with Mike.
หยุดเดี๋ยวนี้ รู้ไหมมึงควรจะ ยกแอชลีย์ให้ไมค์ไปนอนเดาซะ
I mean, at least he's got some notches in his belt.
เพราะอย่างน้อยไอ้ไมค์มันก็ควยใหญ่กว่ามึง
You know, he'll treat
แล้วก็อึ๊บเก่งโคตร
her right! Fucking pathetic,
มึงมันกากมา ไอ้คริส
I'm gonna beat
Christopher!
โตเฟอร์
his head off. Don't listen to him.
กูขอหวดกระบาลมันที
Not worth it.
อย่าไปฟังมันตีไปก็ไม่คุ้มหรอก
Hey, Mike.
เอ้ยไมค์
Mike, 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 Mike.
ไมค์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 
Mike!
What?
ไมค์ไหลมึง
What happened with Jess, Mike?
เกิดอะไร ขึ้นกับเจสวะไมค์
You know what happened.
มึงก็รู้คำตอบดีอยู่แล้วไม่
No. No, I...
ไม่
I don't.
กูไม่รู้
I got a problem, Mike.
กูมี ปัญหาว่ะไมค์
I don't remember killing Jess.
เพราะกูจำไม่ได้ว่าฆ่าเจส
Christ.
แม่ง เอ้ย
I mean, like, I feel
ถ้ากูฆ่า จริง
like I, I would remember killing her, you know?
ถ้ากูฆ่าจริงกูก็อยากจะจำได้เหมือนกัน
She's so soft.
ผิวนุ่มๆน่าเชื่อดชิบหาย
And she's probably got, like, a really tight bod.
แล้วจิ๋มเธอคงจะฟิตน่าดู
Shut your fucking mouth!
หุบปากเดี๋ยวนี้นะไอ้เปรต อืม <laughs> แม่งเอาจริงละปลดอาวุธตีจอร์ดเฮ้ยต้องห้ามเพื่อนก่อนอืม เดี๋ยวมันยิงผิดกฎหมายเฮ้ยเอาจริงดิ
Seriously? What? What? Did you think I was gonna shoot him?
มึงคิดว่ากูจะยิงมันจริงๆเหรอ
I, I don't know.
ไม่ ไม่รู้ดิ
Come on, Chris, you know me better than that.
เฮ้ย คริสไม่เอาหน้ามึงรู้จักกูดีกว่านี้
Yeah, Chris, you know me better than that.
ใช่ค ริส มึงเองก็รู้จักกูดี
Uh, yeah.
<laughs>
Well, just next time give me a heads up, all right?
เออ เออ คราวหลังก็เตรียมก่อนแล้วกันกูไม่รู้นี่
Oh, you poor little piggies.
โอ้ยไอ้พวก ปัญญาอ่อน
You can't even get your good cop, bad cop routine to work.
ถ้ามึงจะเล่นบท ตำรวจโหด ทำไมไม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมืออาชีพหรอวะไอ้กากเด่น
Leave it to the pros, bro.
Why don't you go back to the lodge?
เฮ้ยมึงกลับไปที่บ้าน
Make sure everything's all right.
ไปดูว่าทุกคนปลอดภัยไหม
I'll stay here with this
กูจะอยู่เฝ้าไอ้ติงตองนี่เองถึง
lunatic until morning.
เช้าเลย
Sleep over.
โอ้อดหลับอดนอน
Can we order pizza?
สั่งพิซซ่ามาแดกได้ไหม
You sure you're okay?
<laughs> มึงไหวใช่ไหม
Yeah. I want to know everything's fine back there.
เออเขาจะได้รู้ว่าเราคุมสถานการณ์ไว้แล้ว
Yeah, you're right.
เออก็ได้ ฮึมไอ้ จอร์จแม่งบ้าเจอกันตอนเช้านะไอ้เบื้อก
See you in the morning.
เฉลยมาเยอะเลย โอเคตัดคลิปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย
ไอ้สัส